ตอนนี้เขาอยู่ไหน
เราอยู่ที่สกลนคร
สกลนครนะครับวัดพระธาตุเชิงชุม
เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดหวังขึ้นครับผม
ไม่คาดหวังครับ
เขา ที่เขามาเจอคนรู้จักกัน
เราไม่รู้จักเขา
ต้องไปสัมภาษณ์เพื่อนไหมครับ
อันนี้สัมภาษณ์ได้ไหมครับ พวกพี่มาทำอะไรกันครับสวัสดีครับ
อ๋อวันนี้มาถ่ายคอนเทนต์ครับผม
ครับคอนเทนต์อะไร
มาเอานกกระจอกเทศมาปล่อยวัด
เอานกกระจอกเทศมาปล่อยวะ
ครับผมทำบุญ
เป็นยังไงนกกระจอกเทศ
แม่ง
โอ้ เอามาปล่อย
แมนครับแมน
โอ้
วันนี้ทำบุญ
โอ้
ครับผมวัดพระธาตุ ครับเที่ยว ปล่อยนกปล่อยปลา
นกกระจอกเทศไปทั้งจิ๋วเนี่ยเอา ครับ
เรามาถึงสกลนครแล้วนะเอาจริง
ไปปล่อยมันจะอยู่จังไหนนกกระจอก
นกกระจอกเทศสกลนครแบบนี้นะ
นกกระจอกเทศสกลนครเป็นจังซี่เนาะเออ ยังวะ
ผมทำการเที่ยวบุญเรียบร้อย เอาความเชื่อตัวเองมาปล่อยวัดเรียบร้อยครับผมจะเป็นคนดีของพ่อของแม่แล้วต่อไปนี้ ใช่แม่ชีฮักผม ย่อดากดมผมแล้ว